สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ rare item BMW มาคันไหนก็หมด มาคันไหนก็หมด วันนี้คันนี้คันเดียวเลยนะครับ BMW สามสองศูนย์ ดี สีดำปี สองพันแปด ราคาจัดโปรพิเศษลดมาจาก ห้าแสน กว่า เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกที่สุดในตลาดไม่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไปหาไปค้นไปเช็คดูเลย ไม่มีแล้วครับ สภาพแบบนี้เหมือนที่บอกครับว่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มยังไง รถคันนี้เป็นรถประวัติมือเดียวป้ายแดงครับ รถเดิมทั้งคันไม่มีการทำอะไรมาเลยนะครับ สีสวยๆ หน้าหลังใสๆนะครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ รถคันนี้ไม่ได้ไปตัดต่อไม่ได้ไปทำอะไรหรือว่าไปแต่งอะไรเลยนะครับผม ท่านได้รถ original รถ rare item ที่สวยๆ พร้อมขับขี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับ นั่นคือรถที่ปี ศูนย์แปด และไมล์ขนาดนี้ถือว่าน้อยครับ ดังนั้นน่าใช้มากๆครับ ท่านรู้ไหมครับว่ารถคันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์สำหรับทุกท่านอยากจะจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ และแถมเงินไปอีก หนึ่งแสน บาทครับเพื่อนๆ ดังนั้นมูลค่าการจัดไฟแนนซ์นี่ยังสูงมากเลยสำหรับ BMW คันนี้นะครับผม รีบมาเถอะครับ จัดสดก็ถูกมากๆครับ จัดไฟแนนซ์ก็ยินดีให้บริการครับ รถอยู่สมุทรสาครกระทุ่มแบนนะครับผม เฮียเข้าใจดีครับ มีการส่งให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ เหนือใต้ออกตกก็ไปส่งมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิก เมื่อช่วงเช้านี่เพิ่งไปส่งวอลโว่มาหมาดๆนะครับ ดังนั้นใครที่เห็นคันนี้แล้วเนี่ยอย่ารอช้าครับ รีบจองเข้ามาต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าไปหาเลยครับ ไม่มีนะครับ ต่างจังหวัด BMW ราคาแบบนี้ และเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วย ดังนั้นสมาชิกสามารถซื้อไปเก็บครับ ซื้อไปมีความคุณค่าทางจิตใจ ซื้อไปขับขี่หรูหรามีระดับ ซื้อไปส่งครอบครัวไปท่องเที่ยวนะครับ ไปร่วมงานต่างๆ และขับ BMW แบบนี้เท่มากๆครับ หล่อมากๆครับ รีบเลยนะครับ อย่าช้าครับ เฮียเข้าใจดีครับ มาพูดคุยกันได้ครับ ผมลงมา สามสี่ คันแล้วนะครับสำหรับ BMW และไอเทมราคาแบบนี้ และคัดรถป้ายแดงเนี่ยอยู่ไม่นานครับ ไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ ก็ติดจองแล้วก็จัดส่งครับ อย่าง Volvo และไอเทมก็ส่งเมื่อเช้านี้ครับ เพื่อนๆสมาชิก อย่ารอช้ากับ BMW ครับ หายากแล้วครับตอนนี้ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ เดี๋ยวดูแลให้ครับ